สวัสดีครับ อยู่กับ All New นะ D-Max 2023 นะฮะเทาแรมโบฮะ คันนี้ติดตั้งจอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะฮะ แรม 2 ROM 32 จาก YSK ชุดโปรโมชั่นนะฮะ พร้อมกับใช้กล้องถอยเดิมตัวรถแปลงระบบนะครับ เข้ากับหน้าจอตัวนี้นะฮะ พร้อมกับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะ มาดูงานติดตั้งลงรถนะครับ สวยๆเลยว่าติดตั้งแล้วออกมาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมของจริงได้เลยนะครับ นี่ครับ หน้าจอใหญ่โตจริงๆฮะ หน้าจอสวยนะครับ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหน่อยฮะ โชว์กล้องถอยหน่อยฮะ เข้าเกียร์ถอยแล้วนะ จะเห็นว่ากล้องถอยทำงานมีเส้นกะระยะคมชัดนะครับ เป็น FHD นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ภาพอาจจะมีการปรับหน่อยนะ เนื่องจากว่าภายในของตัว D-Max นะฮะ หรือรถที่มีโทนสีดำนะครับ ก็จะมีการปรับอัตโนมัตินะครับ โอเค ตัดภาพมาครับ อันนี้มีกล้องหน้าระบบ Android อยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ แบบตัวเล็กแบบนี้ฮะ ตัวนี้ใส่ซิม โทษทีฮะ ตัวนี้ใส่ Memory ได้ด้วยนะฮะ เก็บไปเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่มีหน้ากล้องนะฮะ อาศัยหน้าจอ Android แสดงผลนะครับ เดี๋ยวมารู้กันนะครับ มาดูที่แอปพลิเคชันของเขาเลยนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า Traffic Safety นะฮะ ตัวนี้ดูใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวนะปรับภาพแป๊บหนึ่งครับ นี่เลยนะครับ Traffic Safety กดลงไปครับ ปึ้งเข้าไป เราก็จะเห็นว่าด้านหน้านะครับ มีการโชว์นะครับ การบันทึกด้านหน้าในร้านอยู่นะครับ แบบนี้ครับ จอภาพแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ใช้ Isuzu All New D-Max 2022 อยู่นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ ระบบควบคุมพวงมาลัยนี้ก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เบาเสียงเร่งเสียงเปลี่ยนแท็กได้หมดครับ การเรียกดูนะครับ ในส่วนของไฟล์ที่บันทึกสามารถเรียกดูได้จากตัวนี้ฮะ กดลงไปนะครับ ก็จะเปิดแฟ้มนะครับ เปิดรูปแฟ้มนิดหนึ่งครับ พอเปิดแฟ้มแล้วก็สามารถเลือกนี่ฮะ แบบนี้ฮะ อันนี้ฮะ เลือกการบันทึก ก็สามารถที่จะได้ยินนะครับ ทั้งภาพและเสียงเลยนะครับมีการบันทึกแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ back ออกไปครับ back ออกไปครับ ปิดเสียงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่นี้นะครับ พอเปิดไฟหรี่นะครับ ด้านข้างนะครับ จะเห็นปุ่มในการใช้งานนะครับ เห็นไหมฮะ มีปุ่มขึ้นมาสีขาวๆนะ บวกลบนะครับ volume นะฮะ back home นะครับ ปิดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจที่จะติดตั้งก็ inbox ได้เลยนะครับ ตัวนี้ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดู YouTube กันหน่อยนะฮะนี่ครับ YouTube มาแล้วครับ YouTube นะครับ เป็นระบบสั่งเสียงไทยเล่นได้ 2 แอปพลิเคชันด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ ใช้ไมโครโฟนตรงนี้นะครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับมีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันหน้าช่องเป็นแบบนี้นะครับ โลโก้ FC แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ inbox เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ โอเค ที่หน้าจอ home สามารถเปิด2แอปโดยการกดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นว่าเราเปิดแอปอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ สามารถที่จะเปิด2แอปได้นะครับ ด้วยการ กดกึ่งกลางไว้นะฮะแบบนี้แล้วก็เลื่อนสไลด์เอานะครับ สนใจจะไปฝั่งไหนก็ได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดอีกสักหนึ่งแอปแล้วกันนะครับ เป็นแอปอันนี้ฮะ เป็นแมปก็ได้ครับ เปิดแมปอยู่นะฮะ แมปเปิดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปิด2แอป กดไปที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ฮะ แล้วก็ดูนะครับ จะกดค้างไว้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้เราก็ดึงมานะฮะแล้วปล่อยนะครับแบบนี้ เราจะเห็นว่าฝั่ง ขวามือติดกับคนขับนะครับเป็นแต่งรถในช่อง YouTube นะครับน้าแด่มเพชรบูรณ์อีกอันนึงเป็นแมปนะฮะ ก็เล่นใน2แอปแบบนี้เลยนะฮะถ้าเราไม่ใช้แอปไหนก็สามารถกดกึ่งกลางหน้าจอสไลด์ไปฝั่งที่เราไม่ต้องการนะครับ นี้ผมสไลด์ไปในฝั่งของแมปถูกปิดไปแล้วนะฮะ เหลือแต่ YouTube อย่างเดียวโอเคนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะติดตั้งจอรุ่นนี้นะฮะที่สามารถบันทึกได้ทั้งหน้า สามารถที่จะติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับพร้อมกับกล้องถอยหลังเดิมตัวรถได้เลยแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมนะฮะในช่องทางเฟซแฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะหน้าตาฟีเจอร์ล้ำๆแบบนี้รับประกัน1ปีฮะแรม2 ROM 32 เวอร์ชัน11 ระบบสั่งเสียงไทยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ